คลิปนี้เรามารีวิว Mannol เป็นน้ำมันเกียร์อัตโนมัตินะฮะรุ่น JWS 3309 เป็นน้ำมัน 1 รุ่นที่เราใช้ค่อนข้างเยอะ ที่สุดเลยรุ่นหนึ่งนะฮะเพราะว่ารองรับสเปคได้หลากหลายมาก แล้วก็ตรงกับรถหลาย ๆ รุ่นในตลาดนะครับ เริ่มอย่างแรกเลยคือน้ำมันของ Mannol นะครับ ทุกตัวผลิตและแพ็กเกจที่ยุโรปแท้ 100% นะครับ ปิดซีลมาเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องการออกซิเดชันของตัวน้ำมัน เรื่องการเจือปนอะไรพวกนี้สบายใจได้นะครับ คุณภาพคับแก้ว 100% แน่นอน เรามาดูที่ product ตัวนี้นะฮะจะมี 3 ไซส์คือ 1 ลิตร 4 ลิตร แล้วก็ 10 ลิตร ส่วนข้อมูลนะครับผมแนะนำว่าเปิดเว็บควบคู่กันไปด้วย เพื่อนๆจะได้เห็นข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นนะฮะโดยเราทำเว็บรองรับขึ้นมาเว็บหนึ่งชื่อว่า Mannol Thailand นะครับ เพื่อนๆคลิกเข้าได้เลย ที่หน้าแรกเราสามารถเข้าไปในข้อมูลสินค้าได้เลยครับ พอเข้าไปในข้อมูลสินค้านะครับ จะมี3 step ให้เราเลือก step แรกเนี่ยคือเข้าไปในหมวดหมู่ เลือกน้ำมันเกียร์อัตโนมัติครับตอนนี้ที่เราดูกันอยู่ ชนิดของเกียร์ที่ step 2นะครับ น้ำมันเกียร์ตัวนี้สำหรับเกียร์อัตโนมัติทั่วไปหรือ ATF นะครับ เราสังเกตในไลน์เนี่ยจะมีน้ำมันหลากหลายรุ่นเลยครับ ซึ่ง รองรับสเปคต่างกันไป ตอนนี้เราดูที่ JWS 3309 กันอยู่ครับ <coughs> โอเค อันนี้หลักๆนะฮะ ที่เป็นข้อมูลเบื้องต้นของตัวนี้ ชื่อรุ่น JWS 3309 เหมาะสำหรับเกียร์ถึง 4-5 speed ตรงนี้จริงๆไม่ fix นะฮะ ก็ให้ไว้เป็นไกด์เฉยๆ เพราะว่ารถ 6 speed บางรุ่นในยุโรปก็ require สเปคนี้เหมือนกัน อันนี้แล้วแต่ ขนาดบรรจุ 1 4 แล้วก็ 10 ลิตรนะครับ ตัวนี้สำหรับ ความต้องการของลูกค้าที่ต่างกันไป ตอบโจทย์ให้ครบนะฮะ อย่างเช่นบางที ลูกค้าติดออยเกียร์ ก็เติมขวดลิตรเพิ่ม1ขวดเดียวพอ สมมุติลูกค้าเปลี่ยนถ่ายธรรมดาก็ 4 ลิตรนะฮะ พอเลยแกลลอนเดียว แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้า flushing ล่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้า flushing แล้วเกิดว่าเกียร์ลูกค้ามี 9 ลิตร คุณต้องซื้ออันนี้ 2 และอันนี้ 1เหรอ ไม่อะผมว่า 10 ดีกว่าครับ ราคาเท่ากันเลยคุณได้เพิ่มอีกลิตรหนึ่ง นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ตอบโจทย์ต่างกันออกไป ในตัว 10 ลิตร เป็นแพ็กเกจที่คุ้มค่าครับสำหรับผู้ที่ต้องการ flushing น้ำมันเกียร์เต็มระบบนะครับ อายุการใช้งาน ถ้า flushing เต็มระบบนะครับ อันนี้เป็นส่วนตัวเนาะแนะนำกันว่า 60,000 โลหรือ 2 ปี ซึ่ง จริงๆแล้วบางทีคุณอาจจะมองว่าบางคนอาจจะมองว่ามันน้อยไป ผมจะพูดแสนโลก็ได้นะ ผมจะพูด 200,000 โลก็ได้นะ แต่มันไม่ work อะ ซึ่งสุดท้ายถ้าเกียร์พังลูกค้าก็ต้องเป็นผู้ซ่อมอยู่ดีนะเราแนะนำเปลี่ยนกันในระยะที่ดีกว่าเราไม่ overclaim ดีกว่า 60,000 โลครับหรือ 2 ปีเป็นระยะที่ดีมากกำลังสวยหรือถ้าคุณจะใช้เกินก็ได้อันนี้ผม แล้วแต่ อายุการเปลี่ยนถ่ายปกติ 20,000 โลหรือ 1 ปีวงเล็บ 3-5 ลิตรก็คือเราขันน็อตถ่ายฮะโดยที่ไม่ได้ flushing เนี่ยน้ำมันมันจะออกมาแค่ประมาณ 40-50% ของระบบเท่านั้นเองเราก็เติมน้ำมันใหม่ไปผสมกับน้ำมันเก่าซึ่งคุณภาพมันก็ไม่เต็ม 100% ก็เลยต้องเปลี่ยนไวกว่ารถที่ flushing นะฮะถ้า flushing อยู่ได้นานหน่อย อายุของน้ำมันขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานและความร้อนในระบบ น้ำมันเกียร์เนี่ยเป็นน้ำมันที่อยู่ในระบบปิดนะฮะการที่มันจะเปลี่ยนสีได้เนี่ย เกิดจากความร้อนและการสึกหรอ ไม่เหมือนน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องเนี่ย ใช้ไปดำก็จริงยิ่งดีเซลยิ่งดำเลยแต่มันดำจากการที่เขม่าจากการเผาไหม้เนี่ยมันลงไปผสมแล้วน้ำมันเปลี่ยนเป็นสีดำไม่ได้บ่งบอกถึงคุณภาพน้ำมันเครื่องที่ยังเหลืออยู่ณตอนนั้นแต่น้ำมันเกียร์พอมันไม่มีเขม่าปุ๊บสีมันบอกถึงคุณภาพได้นะครับ เพราะว่ามันดำจากการสึกหรอและความร้อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสีน้ำมันเกียร์เริ่มดำเปลี่ยนเลยครับเพื่อเกียร์ ที่ทนขึ้น และการขับขี่ที่ดีขึ้น หน้าตาแพ็กเกจนะครับ1ลิตรนะฮะแล้วก็4ลิตรแล้วก็10ลิตรหน้าตาแบบนี้น้ำมันเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจไหนก็ตามบางคนมองว่าไอ้ถังแบบนี้น้ำมันจะสู้ตัวนี้ได้เปล่า มันตัวเดียวกันฮะ โอเคด้านข้างนะฮะนิดนึงของตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ฟอนต์สีเหลืองๆเนี่ยฮะ จากข้างบนลงมาเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่ารองรับสเปคไหนบ้างนะฮะ ซึ่งวิธีการเลือกน้ำมันเกียร์ที่ถูกและดีที่สุดเลยคือคุณต้องเลือกน้ำมันเกียร์ที่ตรงกับรถคุณใช้ แล้วก็เขียนรับรองอยู่บนกระป๋องนะครับ น้ำมันเกียร์ตัวนี้จัดอยู่ในกลุ่มที่มีความหนืด ประมาณ7 CST นะ centistoke ที่100องศา เหมาะกับเกียร์ที่ต้องการความหนืดเท่านี้นะฮะถ้าเกิดว่าคุณเกิดเอาไปใช้กับรถที่ต้องการความหนืดน้ำมันเกียร์ต่ำคุณก็อาจจะเกิดปัญหาอาการสะดุดกระตุกเปลี่ยนเกียร์ลากรอบอะไรอย่างเงี้ยเจอได้ต้องใช้ให้ตรงโดยการอ้างอิงตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเก่ง ร้านเก่งถึงขนาดว่าดู ความหนืดของเนื้อน้ำมันเป็นเนี่ยก็จะยิ่งดีเลยฮะดูให้ตรงที่สุดนะครับ ผมยกตัวอย่าง น้ำมันขวดนี้เติมในรถอะไรบ้างถ้าเป็น Toyota พวก 4-5 speed ตัวเก่านะฮะ ไล่ขึ้นมาเลยการวัดน้ำมันเกียร์จะเป็นสีส้ม จะเขียนเลยว่าต้องการ Toyota T-IV นะฮะหรือว่า Type 4 นั่นเอง ตัวนี้ตรงเพราะว่าที่ความหนืด100ความหนืดอยู่ที่ประมาณ7 CST นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการ WS ตัวนี้ไม่ค่อยตรงแล้ว เพราะสเปค WS ของ Toyota ต้องการความเป็นความหนืดที่ประมาณ 6 CST 5.5 ถึง 6 CST นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ให้ตรง ตัวนี้ก็เหมาะกับเกียร์ที่หนืดเยอะหน่อย ถ้าเป็น Honda ก็สเปค Z1 นะฮะ อะไรประมาณนี้ Mercon V Dexron 3 นะฮะ ขวดนี้รองรับเลย ก็นั่นแหละ สเปคเยอะมาก <laughs> ด้านข้างก็ไปดูกัน หรือจะดูในนี้ก็ได้ครับ เป็น Technical Data ที่เราลงไว้นะฮะ ซูมเข้าไปข้างบนก็มีบอกรายละเอียดการใช้งานนะฮะ ข้างล่างก็มีเนี่ย recommendation เพียบเลยอ่ะ ตรงเนี้ย ลูกค้าก็เข้าไปดูกัน Mazda MV อย่างเงี้ยนะฮะ Mitsubishi SP3 Nissan Matrix JKD อะไรประมาณนี้ ก็ขอจบเท่านี้สำหรับน้ำมันตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติม Line @Mannol Thailand ถามได้ 24 ชั่วโมงครับ Facebook Mannol Thailand ครับ Inbox มาเลยสำหรับคำถามที่คุณมีกับน้ำมันขวดนี้ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ